ส่งงานครับ Odyssey อาร์ บี สาม นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะจูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ ก็คันนี้ไปเซ็ตเทอร์โบเพิ่มนะฮะ เป็นลูกค้าเก่านะครับ ก็จัดให้ฮะ boost ศูนย์จุดสี่ นะครับ เดี๋ยวมาดูว่า รถ วี ไอ พี ซิ่งเป็นยังไงนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Y Band ตัวจากส่วนผสมน้ำมันกาอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ อันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Odyssey อาร์ บี สาม นะฮะ เค ยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้เซ็ตเทอร์โบนะฮะ boost ศูนย์จุดสี่ น้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ remap กล่องเดิมนะฮะ เค ยี่สิบสี่ นะฮะ body รถ วี ไอ พี โอเค